ทำเช่นนี้ไม่เกินกึ่งเดือน ศัตรู แพ้พ่ายไปหมดสิ้น กราบครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟัง ที่มีจิตศรัทธาในพระคาถา คาถาบทนี้ โบราณท่านหวงแหน ว่ากันว่า วิเศษยิ่งนัก ท่องภาวนาทุกวัน ศัตรูที่คิดร้าย ต่างแพ้พ่ายไปหมดสิ้น พระคาถาบทนี้ บันทึกไว้ ในสมุดใบลานเล่มดำ บอกเคล็ดวิธี เอาชนะมาร ศัตรูผู้คิดร้าย โดยให้ ตักน้ำใส่ขันแล้วสวดคาถานี้ ห้าจบเจ็ดจบ แล้วระลึกบุญกุศลที่เคยทำ อุทิศให้ หมู่มารศัตรู เจ้ากรรมนายเวร แล้วนำน้ำนั้น ไปรดโคนต้นไม้ ทำเช่นนี้ทุกวัน ไม่เกินกึ่งเดือน ศัตรูผู้คิดร้าย จะแพ้ภัย รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรจะบรรเทายกโทษและเป็นที่รักแก่เทวดาพรหมทั้งหลาย อย่างที่กล่าวว่า พระคาถาบทนี้ โบราณท่านหวงแหนมากนัก เขียนซ่อนไว้ ในบันทึกตำรับยา เมืองพระปฐม และพรรณนาคุณวิเศษของพระคาถา ไว้ถึงสามหน้าพับใบลาน มีคุณวิเศษ หาประมาณมิได้ พบที่เมืองนครปฐม คราวบูรณะองค์ปฐมเจดีย์ คาถา ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตาหะเวชิตัง เสยโย ยาจายังอิตราปะชา อัตตะ ทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจังสัญญะ ตะจาริโน เนวะ เทโว นะคันทโพ นะมาโร สหะพรหมุนา ชิตัง อะปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ชันตุโน อัตตาหะเวชิตัง เสยโย ยาจายังอิตราปะชา อัตตะ ทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจังสัญญะ ตะจาริโน เนวะ เทโว นะคันทโพ นะมาโร สหะพรหมุนา ชิตัง อปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ชันตุโน อัตตาหะเวชิตัง เสยโย ยาจายังอิตราปะชา อัตตะ ทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจังสัญญะ ตะจาริโน เนวะ เทโว นะคันทโพ นะมาโร สหะพรหมุนา ชิตัง อปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ชันตุโน อัตตาหะเวชิตัง เสยโย ยาจายังอิตราปะชา อัตตะ ทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจังสัญญะ ตะจาริโน เนวะ เทโว นะคันทโพ นะมาโร สหะพรหมุนา ชิตัง อปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ชันตุโน อัตตาหะเวชิตัง เสยโย ยาจายังอิตราปะชา อัตตะ ทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจังสัญญะ ตะจาริโน เนวะ เทโว นะคันทโพ นะมาโร สหะพรหมุนา ชิตัง อปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ชันตุโน อัตตาหะเวชิตัง เสยโย ยาจายังอิตราปะชา อัตตะ ทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจังสัญญะ ตะจาริโน เนวะ เทโว นะคันทโพ นะมาโร สหะพรหมุนา ชิตัง อะปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ชันตุโน อัตตาหะเวชิตัง เสยโย ยาจายัง อิตราปะชา อัตตะ ทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจัง สัญญะ ตะจาริโน เนวะ เทโว นะคันทโพ นะมาโร สหะพรหมุนา ชิตัง อะปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ชันตุโน